มาซื้อลูกชิ้นพี่น้อง ลูกชิ้นน้ำปั่น น้ำปั่นมา ไอ้แก้วละ 10 บาท ลูกชิ้นไม้ละ 5 ละ 10 นะพี่น้องเนาะ อุดหนุนกันเด้อ อุดหนุนกันเป็นกำลังใจให้กันเนาะพี่น้องเนาะ ตามทางมึงเด้อลูกเด้อ ดูรถเวลาข้ามถนนลูก ดูรถ ซ้ายขวาเบิ่งรถ บ่มีแล่นเลย ถนนเส้นนี้เขาเจ้าแล่นไว อันรถมันมาจังซี่มันก็แล่นสะลอ ทางพุ้นก็แล่นสะลอ มาฮอดแยกก็ยังไคเนาะ อันนี้มันบ่สะลอ มันแล่นไวโพด นี่ล่ะมันมีต้นไม้บังทางพุ้น มันก็อันตราย โอ้ย จัก 2 ทุ่มค่อยเก็บ
คือฝนมันตกอะ เด็กเข้าบ้านได้
แต่หม่องนี้ก็หญ้างามๆ เนาะ หน้าหญ้าเขียว เพิ่นผูกงัวผูกควายใส่มันหญ้าเขียวงาม
ควายกินหญ้า ควายกินหญ้า
บ้านติดถนน มันก็เลยอันนั้น เฮาก็เลยระวังแน่บ้าน เพราะว่าบ้านติดถนน มอถนนเส้นนี้มันแล่น รถแล่นไว คันมันฮอดแยกมันชะลอ ไคล่ะบ่ ฮอดแยกเขาบ่ชะลอ เด็กน้อย อีโตนเด็กน้อย หานี่ ชนหมาเหยียบหมาก็ดู แถวนี้ มาอุดรพี่น้อง มาบ้านทรายมูล บ้านทรายมูล บ้านตำบลวังบ้านจันทน์ ระหว่างที่อยู่นี่มีตำบลบ้านจันทน์ ตำบลบ้านม่วง ตำบลบ้านคลองพี่น้องจ้า อยู่ในเขตเดียวกันติดๆกันนี่ โอ้ยบักพร้าวพี่น้อง บักกล้วย บักพร้าวบักกล้วย <coughs> ต้นอันนี้ เขาเอิ้นต้นอีหยังพี่น้องกำลังงาม กำลังงาม มันเหลืองมันละ หน้าแล้งมันละเหลืองฝนบ่ตกค่ำ เบิ่งต้นกล้วยตานี กล้วยตานีเฮ็ดพญานาคหลายจน ใบบ่ค่อยมีพี่น้องต้นกล้วยตานี ใบบ่ค่อยมีปานใด เอ้ยบักเขือ นี่บักเขือพี่น้อง ใส่ส้มปลาน้อยแซ่บหยังนี่บักเขือ บักเขือเหลือง ใส่ส้มปลาน้อยแซ่บ โอ้ข้างภู ฮ้อนหลายแดดหลายพี่น้องเอ้ยเหี่ยว เหี่ยวบ่พู้นน่ะต้นไม้น่ะ ต้นอิหยังนี่ บักมี่บ่ ป๊าดพี่น้องพู้นน่ะผักอันนั้นน่ะ ผัก เกาะหลาย พู้นน่ะ ผักขนุน ผักขนุนพี่น้อง <coughs> งวดเมื่อกี้ออก79งวดเลขลาวก็ออก99 79พี่น้อง เลข99กับ79อย่าลืมเด้อวันที่16 <coughs> กาฝากต้นขนุนเฮาอันนั่นตัว
กาฝากต้นกระโดนเป็นยา
กาฝากต้นขนุนนี่มันเป็นอันหนุนเงินหนุนทองเขาเพิ่นเว้าเฮาปลุกเสกเป็นค้าขาย ต้นขนุนต้นมะยม ต้นทับทิมหมู่เนี่ย
เราตัดให้หลวงปู่ศิลา ปลุกเสกให้
เอาไปให้เพิ่นปลุกเสกให้เนาะ
เรียนท่านเยอะๆอยู่นะมีทุกอย่างถ้าไปที่วัดท่าน
ให้เพิ่นเป่าให้นะเฮาตัดเอากรรไกรตัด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 ให้เพิ่นเป่าให้แล้วเฮาก็มาอั่น
10 2 4
เข้ากรอบก็ได้นะ ใส่กรอบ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 นะ
นึกว่าจะไม่มีพระแบบ
เอาใส่กระเป๋าเงิน หนุนเงินหนุนทองทับทิมก็ทับทิมเงินทับทิมทอง ต้นมะยมก็ยม คนนิยมชมชอบ <coughs> กดไลค์กดแชร์คลิปหน้าพ้อกันใหม่คลิปนี้ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญสวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋าพ้อกันอีกคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า